สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าสบายดีแม่เฒ่า
โอ้ ยลูกเอ้ย
โดยสบายดี
สบายดี
มาแต่ไสแม่เฒ่า
เออมาเอาแกไปเอาผักไปเอา
ไปเอาผัก
ผักเออไปเอาผักร้อน
โอ ได้ใช้ผัก
มูมีกินถึงกินนะลูกเอ้ย
บ่มีของกิน
เออ
โอ้สบายดีน้องๆ
เออสบายดี
โดยสบายดีสบายดีเอาสบายดีผู้โป้จะมาแต่ไสพี่น้องไอ้ผู้เต็มเลยร้านจะบ่นี่นะร้านจะเบิดบ่นี่นะ
บ่
โมแมน
บ่แม่น
อ๋อคิดว่าร้านเนาะ
เออ คอยกะแน่ไปผัวก็บ่มี
ผัวก็บ่มี
เออลูก
ลูกก็บ่มีบ่
ลูกก็เจอตายพร้อมๆ
อืมลูกตาย
เออลูก
โดย
เออ
เบิ่งเขาสิติดไมค์ก่อนแป๊บหนึ่ง
เออ
ลูกเจ้าเป็นหยังก่อนแม่เฒ่าลูก
ลูกเออหน่วยหนึ่ง
หึ
เนื้อแกแกยังหน่วยหนึ่ง
อ๋อลูกยังอยู่คนเดียว
หน่วยหนึ่งเออ
อ๋อเราว่าลูกยังหน่วยหนึ่งเราพี่น้อง
เออเออ
<laughs> โดยโดย
เออ
ไปหาแนวกินเนาะ
เออ
อื
มูมีเครื่องกินนะลูกเออเออ
ม บ่มีของกินบ่แม่เฒ่า โดยโดยพากันมาแต่ไสสุมเจ้านี่บ้านกะไฮไปยังอ่ะนะไปลิ้นบ่
เออ กา บ่จักบ่
อ๋อเพิ่นมาเมื่อกี้นี่ซุมอ้ายแจกขนมซุมเจ้าได้ไปเอาอยู่บ่บ่ได้ไปเอาบ่โอ้ซุมเจ้าก็บ่ได้ไปแม่นบ่อ๋อโดยโดยโดยแม่เฒ่าแม่เฒ่าชื่อจังใดเนาะเจ้าชื่อจังใด
โอ้ยเขาบ่จัก
โอ้พี่พี่แม่เฒ่ามาอยู่พี่รถกับเจ้ามาเลย
จักจัก เดี๋ยวได้ได้
บ่จักฮอดชื่อตัวเองเจ้าชื่อจังใดก่อนแม่เฒ่า
โอ้โหเฮาก็บ่รู้จักหลายลูกเอ้ย
บ่จักความลาวปานใดบ่อ๋อพี่น้องบ่เฮาเฮาบ่เฮาถามชื่อเจ้าเจ้าชื่อหยัง
ความลาวเออหลายบ่รู้จัก เอ้บ่
บ่จักเลย
บ่จักเด้อ
บ่จักพี่น้องเอ้ย
เออ
เนาะสื่อสารกันก็บ่บ่ค่อยรู้จักกันปานใดพี่น้อง
อันนี้ก็กาเป็นไข้หอมาอึดไอ้กิน
เป็นไข้
เป็นไข้หอละอึดไอ้กิน
โอ้
พอ
เป็นไข้ฮ้อนเราพี่น้องเอ้ย
ไปหาเอาเป็นไข้หอมาอึดไอ้กินก็ไปหากินนั้น
อืมเป็นไข้ฮ้อ ไปคุมื้อบ่ไปหากินแม่เฒ่า
อ่า
ไปคุมื้อบ่ไปหาอยู่หากิน
โอ้คู่มือ
อืมเนาะพี่น้องไปคุมื้อเราเนาะ
คัน คันคายๆแกคอยไปอันมาคันอาแกคอยตะบนคายๆแก
อาจสิแบบอ่าเพิ่นฟังภาษาลาว
แกเออ คอยนอน
อ่าบ่ฮู้เรื่องปานใดเด้อพี่น้องเด้อต้องขอโทษขออภัยเนาะ
เออ เออ
อ่าทางแม่เฒ่านี่ เออเราเป็นคนลาวเทิงอะไรพี่น้องว่าง่ายเนาะเจ้าเป็นคนบ้านใดแม่เฒ่า บ้านพูนมังมี่บ่
บ้านนี้
พูนมังมี่นี่เนาะ
เออ
อืมเจ้าย่างไกลบ่จากบ้านพูนมังมี่ไปหาอยู่หากินน่ะไปหาแนวกินน่ะ
โอ้ยไก่ไก่อันนี้
อืม
ไปข้างหน้านี่ไก่นา
โดยโดย
ข้างนา
อายุคือสิบ่ฮู้จักดอกคะแนนถามอายุก็ได้เนาะ
เออ เออโว้ยคอยบ่รู้จักเว้ย
บ่ฮู้จักเลยอายุตัวเองก็ได้เนาะ
เออ เออ
น่าสงสารเนาะพี่น้องผู้เฒ่า
เออ
เพิ่นบ่ฮู้จัก ลูกก็ยังเหลืออยู่คนเดียวเนาะผัวเจ้ายังยังบ่แม่เฒ่า
เออ หนึ่ง หนึ่งอ่ะกินน้ำ
บ่แม่เฒ่าอันน่ะผัวเจ้ายังยังอยู่บ่
เออ บ่
เสียแล้วบ่
ตายตายหมดเออ
ตายแล้ว อ๋อ
เออมาลูกเออ
หึ
ผู้เดียวเดียว นี่จะลูกผู้เดียว
ลูกผู้ลูกผู้เดียว
เออผู้เดียวเดียวจะ
โอ้ตอนนี้ก็อยู่ไสก็ลูกเจ้าน่ะ
โอ้ชื่อ
ลูกลูกเจ้าเลี้ยงเจ้าอยู่บ่แม่เฒ่า
ใจ เอามาน้ำลูกก็เลี้ยงจ้ะ อันจะเรียบอันจะเรียบเลี้ยงเกมนำนำ
โอ้บ่เข้าใจกันปานใดเด้อพี่น้อง
เออ
บางคำเราก็ฮู้จักชุมเจ้าฮู้จักบ่เราเว้าหยัง บ่
เอ้ย
ฮู้บ่
บ่
ชุมเจ้าบ่ฮู้บ่
คนเจ้านั่น
ชุมเจ้าฮู้บ่เราเว้าหยัง บ่ฮู้บ่เราเว้าหยัง บ่ฮู้ เอ้าภาษาเดียวกันก็สิบ่ฮู้
อันนี้
<laughs>
โอ้ยไม่จะได้ดังปนายให้ตปนายให้ตกตะดังตี
อืม เราไปหาแนวกินเนาะพี่น้องเพราะว่า
เออ
อ่าอยู่ในเฮือนเจ้าแบบอ่าเจ้าอยู่กับไผแม่เฒ่า
เออ
เจ้าอยู่กับไผอยู่ในเฮือนน่ะ
เออ
อยู่คนเดียวบ่
เออคนเดียวเนาะ
อยู่คนเดียวเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ถ้ามีแบบเอ่อล่ามแปลให้คืออยู่พี่น้องเนาะ
เออ
ทางลาวนี่แบบ ก็คือว่าแหละผู้เฒ่าเนาะเพิ่นอ่าอาจสิบ่ได้เข้าโรงเรียน ก็เลยแบบบ่ฮู้เรื่องบ่ได้พี่น้องเนาะ
เออ
อืม แมลงนี่กินข้าวกับหยังแมลงนี่
กินแล้ว
กินหยัง
เออ
กินข้าวกับหยังแมลง
โอ้กินหอย
กินหอย
เออ
กินข้าวกับแกงหอยบ่หรือว่าจังได
หอยหอย ปากนะปากกวาง
หอยปากกว้าง
อืม
อ๋อหอยปากกว้างเนาะพี่น้อง แม่เฒ่าอันนั้นเอาให้เฮาเบิ่งดูมันยังอยู่ในหลังเจ้าน่ะ
เออ
โอ้เอากระสอบได้เฮ็ดพี่น้องเนาะ
เจ้าไม่เคย เออ
อ่าพายเอาเราก็ได้
เออ
เบิ่งก่อนเนาะว่ามีอิหยังนี่
จ้อย
อิหยังอันนี้คำหมากบ่
เออเออเออ
อ๋ออันนี้อันนี้คำหมากพี่น้องหมากเนาะหมากเคี่ยว
เออ
เราเคี่ยวหมากเนาะ
อืม
โดยมีแต่อันนี้เนาะขออนุญาตเด้อไปเฒ่าเด้อ
เออ
ใส่นี่เนาะ
เอ้ย
อืม เราก็มีน้ำพี่น้องนี่น้ำเนาะ
โดยโดย เออ
เท่านั้น สุมเจ้าพากันมาแต่ใช้สุมเจ้า บ่มาแต่ลิ้นบ่ พากันหยุดโรงเรียนบ่ช่วงนี้บ่หามหยุดโรงเรียนบ่
ไปลิ้นไปยัง ไปลิ้น
ว้าบ่เข้าใจกันดิพี่น้องเอ้ยจุ
บ่เข้าใจ
บ่บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่เข้าเข้าห้องใดชุมเจ้า เจ้าห้องปหนึ่งฟังภาษาลาวฮู้เรื่องอยู่บ่นี่บ่ฮู้เรื่องบันไดโอ
ก็ที่จะ
้บ่ฮู้เรื่องบันไดเพิ่นว่าพี่น้องเนาะทางแม่เฒ่านี่ก็บ่บ่ค่อยฮู้เรื่องบันไดเนาะแม่เฒ่า
โอ้ยบ่จักรวย
บ่ฮู้จักก็เว้าได้อยู่บ่ฮู้จักก็ได้
เออ
ทางชุมเจ้าเข้าอยู่บ่โรงเรี้ยน
บ่ฮู
ห้องใดปสองฟังภาษาอ้ายเว้าฮู้เรื่องบ่ บ่ฮู้เอ้าบ่ฮู้เพิ่นสิตอบได้ <laughs> โอ้เนาะพี่น้อง
<laughs>
สร้างเป็นแล้วบาดนี่เนาะ
อืม
แต่ละคน อืมซุมเพิ่นมาแตะลิ้นพี่น้องเนี่ยแต่ละคนเนาะ
อืม อืม
อ๋อโตคือสิฮ้อนแดดคัก แม่เฒ่าอยู่ในเฮือนมีข้าวกินอยู่บ่แม่เฒ่า
เออบ่ฮู้จัก
บ่มีข้าวกินมีมีบ่ข้าวสารในเฮือน
บ่มี
ข้าวสารได้
อึด
อึดข้าวบ่
เอออึดข้าวแล้วลูกเอ้ย
อืมจะบ่ได้เห็นหน้าบ่แม่เฒ่า
เออ
โดยเนาะ
เออ
อืมเนาะ คนแถวนี้แบบว่าเพิ่นเป็นคนลาวเทิงเพิ่นอาจสิอ่าบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นอาจสิบ่อ่ารู้จักความลาวเนาะอ่าที่ว่าเฮาสื่อสารไปอาจอ่าซุมเพิ่นอาจสิบ่ฮู้เนาะ อืมอันนี้แต่น้องๆเพิ่นนี่เพิ่นกำลังเข้าโรงเรียนห้องปหนึ่ง
อืม
บางคนก็ฮู้แน่บางคนก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย สิประมาณนี้แหละเนาะ อ่าทางน้องนี่คือมื้อนั่นคือว่าเห็นอยู่นั่นพุ่นเนาะ อ่ามื้อนั่นว่าซั่นพี่น้องช่วงเฮามาช่วงก่อนๆพู้นเฮาเห็นซุเพิ่นอยู่พุ่นพี่น้องเจ้าว่าแม่นแก๊งเดียวกันบ่จัก
เจ้าเนี่ยดัง ห้องเจ้านี่
แม่นบ่ซุมเจ้าอยู่พุ่นบ่ตอนน่ะตอนอันน่ะหนึ่งเดือนที่แล้วน่ะ ที่ซุมอ้ายมาน่ะ เจ้าว่าเจ้านี่บ่จัก <laughs> คร่าวๆพี่น้องเนาะ
โอ้เล็กน้อยบ่จักอืม
อืม เด็กน้อยบ่รู้จักแล้วว่ะ
<laughs>
<laughs> เอาบ่ข้าวแม่เฒ่า
นี่ก็ นี่ก็คอย
แม่เฒ่า เอาบ่ข้าวมื้อหนึ่ง
เข้ามาบ่รู้จัก
ข้าวสารเด้
ข้าวชานอึด
ข้าวสารอึด
อึด
โอ
ลูกเอ้ย้
เนาะ
ข้าวก็บ่มี
ข้าวก็บ่มี
เออ
อืมโดยโดย
อาแกเนี่ยนะ แกงก็บ่มี
บ่มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะ
มีทุกสิ่งทุกอย่างทำไมได้
<laughs>
คอยเป็นไข้ฮะ
เออเราเป็นไข้ก็บ่มีเงินไปหาหมอพี่น้องเอ้ย
เออไปไป เออ
โอ้เนาะ เนาะโอเคซะเนาะอ่าเดี๋ยว สิเอาถุงยางชีพให้ยายเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ
โอ้เคเนาะพี่น้องอ่าตอนนี้บ่เตียงเพิ่นก็ลงมาแต่รถแล้ว
สบายดี
ฮ้อนแฮงพี่น้องเนาะ
สบายดีไหมเท่า
โอ้ย
มาแต่
เออ
โพดโพ
ไสอะน่ะ
โดย
มาแต่ไส
โดย
เออ
มาแต่ไส
มาแต่ไป
อืม
หากินนะลูกเอ
มาแต่หากิน
หากินใช้ถ้าได้หยังอะน่ะ
อ ไป
มีแต่ขมาก
ไปอาแก
ฮะ
ไปเห็นนา
ว่า
บ่รู้เรื่องดอกพี่น้องเนาะ
ไปหาบะอาแกผักไปหาผักกระโดนผักเจอเลย
เจ้า จะจะฟัง
อ๋อ
เออ
อันรู้เรื่องบ่
โอเค
ไปหาผักกระโดน
เออ
เออ
ใช้แต่ผักกระโดนน่ะ
พอ ผักกระโดนก็
อืม
กินโอเคผักเจ้าก็กินมูมีอึดโอเค
อืมอาเกอาเกแปลว่าหยังไม่เฒ่า
อึด อึด
<laughs>
อึดอยากเข้า
อ่า
แต่กะบะ
แต่ก็บาปเด้อ
เออ
บ่มีข้าวกินบ่
พี่น้องอืมพวกมีข้าวกินเนาะ
เออ
แม่เฒ่า
เออ
อืม
เจ้าบ่มีข้าวกินบ่
โดย
เออมูมี
ลูกหลานไปใช้ซะ
ลูกหลานหน่วยหนึ่ง
ลูกหลานหน่วย
ลูกหลาน
มูมี
หนึ่ง
หน่วยหนึ่ง
หน่วยหนึ่งแปลว่าคนหนึ่ง
ลูกหลานคนหนึ่งบ่
อันนาตาหน่วยหนึ่ง
อืม
ยืนขึ้นน่ะเฮาอ่า
อ้อ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะสิว่าแนวใดอันนี้
อันนาโอเค
มันสื่อสารกันยาก
อืมสื่อสารกันยาก
ลูกหลานคนหนึ่งบ่
เออคน
เจ้าอยู่นำไผ
หน่วยหนึ่ง
หน่วย
<laughs> ลูกหลาน
มันเป็นมะข้าวมะแตงบ่ได้หน่วยไม่ตู้เว้ยคนหนึ่ง
เราเราอยู่เราอยู่คนเดียวบ่
อยู่คนเดียวบ่
เออ
อยู่คนเดียว
โอเคพวกก็บ่มี
ผัวก็บ่มี
ผัวก็บ่มี
บ่บ่มี
อืม ผัวบ่มีเลย
พวกพวกคอยตายแต่
อ๋อ
โอเคนำมามาใน
หึ
ผัวเจ้าตายตั้งแต่ยังน้อย
พวก เออ
อ่ะบ่แม่นว่านี่
ตั้งแต่ลูกยังน้อยบ่จัก
ตั้งแต่ลูกยังน้อย
เออแต่ลูกยังน้อย
อ๋อ
ลูกจักคนลูกจักคนหนึ่งสอง
หน่วยหนึ่งจะ
ลูกหนึ่ง
อ๋อ
ตาย
หน่วยหนึ่งตาย
เออหน่วยหนึ่งหน่วย
อ๋อยังเหลือหน่อยหนึ่ง
ยังหน่วยหนึ่ง
หนึ่ง
อ๋อ <laughs> โดย
<laughs> ลูกสองคน
เออ
คนหนึ่งตายยังเหลือคนหนึ่ง
เออ เหลือคนหนึ่ง
อ๋อโอเค
อันชายอันชายพร้อมๆ
หูเรื่องหูเรื่อง
เมื่อโอเค
เออ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม
ผู้ชาย
ผู้เรือผู้ชาย
เออ
เออ
โอ้
อ๋อยังเหลือผู้ชาย
ได้เมียหรือบ่
ได้บ่โอ้ยน้ำมันเอง
อืม เอ้าคือว่าได้ประมาณนี้
อ๋อ อ๋อยังบ่ใหญ่บ่ลูกยังบ่ใหญ่
เออเออ
อ่าลูกยังบ่ใหญ่โอ้
เออ
ลูกประมาณนี้
เออ
อ๋อ
คือกัน
เอาโอเคฉะนั้นเดี๋ยวเขาสิเอา
เนาะๆไปไปไป
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุก
ลุกขึ้นแม่เฒ่าลุกขึ้น
อันน่ะ เออ
เอาสิเอาอันนี้ให้เจ้าถุงยังชีพให้เจ้าเด้อ
เออ
อ่า
ย่างค่อนข้างสิไกลอยู่เราก็ได้เนาะ
นี่
เออ
เออ
มันสิมีปลากระป๋อง
เออ
อ่าน้ำน้ำปลาแล้วก็แป้งนัวเกลืออันน้ำตาลมีเบิดทุกอย่างในนี้มีแต่
อืมครบ
เออ
ข้าวครบเกลือ
เมื่อแล้วเจ้าก็นึ่งกิโล
เอ้ ย
อ่า
ข้าวน่ะ
เอ้ยใส่
เมื่อนั้นก็นึ่งกิน
โอ้ใส่กระสอบแล้วนี่
อ่า เจ้าใน
ใส่กระสอบมองเมื่อเลยบาด
เออ
อืม
ยาจ้ะ
เออ
อืม
เออ
อืม
อืม
นี่
อืม
มากินเด้อไม่เท่าเด้อ
เอ
อืม
อ
อ่ เออโดย
โดยโดยดูเอ้ย
เพิ่มปลากระป๋องมา
โอ้ย
ก่อนเอ้า
กินเลยนี่
ปลากระป๋องบ่าวเตียงทอง
นี่นี่
อ่า
อ่
เออ
อื
าเอ้า
ม
เออ
เมื่อเห็ดกินแซ่บๆไม่เท่าเอ้ย
ปัน
เออ
โอ
เออ
โอ้ย
้
โอเค
เอาไม่กระเท่าเจ้านี่
ขอกินนะแน่
ไปกลับบัดนี้
เออ
อืมไปครับ
ไป
อ่า
อ่า
เออ
โชคดีเด้อ
โชคดีเด้อโชคดีเด้อไม่เท่าเด้อ
เออ
โดยโดย
เออบัญชวนนะลูก
โดยโดย
บัน
เอ้ย
โอ้บันสวน
ชวน
เออบัญชวนนะ
อ่าโดยเอาเอาโชคดี
โชคดีโชคดีเอาไม้
เออ
ไม่เท่า
ขึ้นน้ำเนี่ย
โชคดี
โอเคไม่เท่าโอเคโชคดีเด้อไม่เท่าเด้อ
ไป อันเด็กน้อยเอาขนมนี่เอา
เออ โดยเอาเอาเอาให้น้องๆขอบใจขอบใจเออ
ขอบใจก่อน เออเอา
อืม
เอามามามาขอบใจ
อืม โอ
บันชวน้บันชวน
อืม
<laughs> บันชวนขอบใจนี่เพิ่นเอิ้นอยู่พี่ว่าขอบใจบ่ อ่า
ขอบใจ
อ่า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 
เออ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 
เอาบักหลาเอาเดี๋ยวรถมา
เดี๋ยวรถมาเดี๋ยวรถมา
รถถอยเดี๋ยวยับเข้ามาพี่รถ
อ่ายับเข้ามาพี่ก่อน
อันนะเออเอาล่ะเอาไปกิน
อืมเออ
โดยเอา
เออ
อ่า
เออ
เอารถเด้อรถเด้อรถรถ
มามายับมาพี่อืม
อ่ะ
เออปู้หัวลายมังนัดหมอนะ
เอา หัวอะไรบางนัด
เอาเอาเออ่
อาครบแล้ว
โอเคโอเค
มันยังเฮ็ดซี่ก็ลอยอยู่อัน
ป้าโทเห็นยังกันนะ
โอ้ยเบิ่ง
<laughs> เนาะ
เชียงให้นี่เด็กน้อยคือมักกินแท้บ่เตียงกินเบิ่งก่อน
ลองดูลองดู
แซ่บแซ่บบ่
อืม
อ้าว แซ่บฮะ
แซ่บคือกันแซ่บคือกันโอเคโอเคบาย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 
ไปไป ไป
เออเนาะเพิ่นมาตะลิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าก็เลยพากันอ่ามา อยู่กับยายเมื่อกี้นี่ก็เอาอันน่ะถุงยางชีพให้ยายพร้อมแล้วก็ปลากระป๋องบ่าวเตียงทองพุ่นเนาะ ผู้ยายละเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยโอ้โธ่สมน้องๆเพิ่นก็มาเป็นแก๊งเลยเนาะ มันธรรมดาพี่น้องเนาะโอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อจังได้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเนาะอ่าที่ให้ซุมเฮามาแจกเครื่องแจกของในมื้อนี้เนาะมาทางบ่าวเตียงแหละเนาะก็ขอให้อ่าเพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าช่วยได้ความไข้อย่าช่วยมีขอให้อยู่มั่นคนยืนนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะบ่ว่าซุมเจ้าสิเฮ็ดธุรกิจหยังค้าขายหยังก็ขอให้ประสบความสำเร็จตลอดปีตลอดไปเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้ออ่าปีใหม่สงกรานต์เนาะไปแล้วสบายดีพี่น้อง